โอ้ย ยาย ยายไม่ยิ้มเลย ยิ้มสู้แดดหน่อยสิ หรือว่ายิ้มสู้หนาวอย่างเดียว ทำอะไรอะยาย ทำโอวัลตินโอวัลตินกิน แล้วที่หม้อนี่แกงนี่แกงอะไรอะ
ต้มไก่ให้หมานะคะ
ต้มไก่ให้หมาให้น้องหมา
เหลือตัว
ต้มไก่ให้น้องหมา
ประเทศเอามาสองตัวแหละ
อันนี้แม่ครัว ที่ผมเอามาเมื่อวานนี้เมื่อวานใช่ไหม
สองตัว
นี่ไงป้าจีน
เหลือตัว
ใครอยากอุ่นหนาวหนาวนี่มากอดป้าจีนหายอุ่นเลยเอ้ยหายหนาวเลย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไม่เชื่อลองดู อุ้ยร้อนเลยอ่ะ ร้อนเลย ร้อนเลยทุกคน อยู่ใกล้ๆป้าจีนเนี่ยร้อนเลย เนี่ยวิถีชีวิตบ้านๆอยู่ต่างจังหวัดหน้าหนาว โอ้ยผ่านมุมนี้เป็นมุมที่มา <laughs> เป็นมุมแบบว่าเขาเรียกอะไรนะย้อนยุคมากเลยอ่ะ <laughs> ย้อนยุคมากเลยครอบครัวตรงนี้ ก็ดู นะ ย้อนยุคดู ย้อนยุคหรือไม่ย้อนยุคดูก้นหม้อ นี่แหละ นี่แหละในความเขาเรียกว่า ความบ้านๆความสุขทางใจเนาะป้าจีนเนาะ ตื่นเช้ามาแบบเห็นฝาหม้อไม่ดำนี่ความสุขไม่มีหายไปเลย <laughs> นี่นะยายคำ อุ้ยคำคนแก่ นี่ต้มไก่ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ซื้อแล้วเมื่อวานซื้อแล้ว
เหลือ เขากิน
อย่างตัว
เยอะไหมกระหลงกินเนี่ยหลงอยู่ไหนอะ
ที่ดีมันได้ตัวนี้กี้เนี่ยที่ไปบ้าน
อาหลงนี่นี่ไงอาหลงนี่เนี่ย คนเนี่ยเจ้าของเนี่ยมารอกิน กินไก่ต้มกับป้าจีนโน้นไปอยู่กับป้าจีนเนาะป้าจีนนะอุ่นอยู่ไกลป้าจีนแล้วมันอุ่นไง ไปมันหนาวอยู่ข้างนอกเนี่ย ไปอยู่กับโน้นโอ้ยไม่กล้าอยู่กับยายคำอยู่ติดกับป้าจีนเนี่ยอบอุ่นดี นะ
หลง
หลงเอ้ย
หลง
หลงก็อาภัพนะ แต่เขามีความสุข เขาอยู่ตัวคนเดียวเขาไม่มีเพื่อน อยู่ที่บ้านมีแต่เพื่อนไปไหนล่ะเพื่อนแมวไปไหนล่ะเพื่อนน้องแมวไปไหนล่ะเพื่อนถุงเงินอยู่นู่นเนี่ยเพื่อนถุงเงินอยู่นู่นอ่ะ
มัน
หามาดูถุงเงินสิ ถุงเงิน มาคุยกับถุงเงินก่อน เนี่ยถุงเงิน อ่ะไม่ไปเล่นข้างล่างแมวเนี่ย แมว เนี่ยลงมา มันไม่หนาวมันไม่หนาวเลยอยู่ข้างบนตู้เย็นอีกต่างหาก โอ้ยคุยกับแมวดีกว่า แมว โอ้ยสังเกตตาเขาข้างขวาเขานะตาเขาจะเปลือกตาเขาจะหลับไม่ได้
มันไปกล้องใส่หนามมาอีกก่อน
มันไปคล้องเสนามมาเนาะอ๋อ
หนามมะเขือเทศมะเขือเทศที่ไหนเนี่ย
<laughs> เลยนั่นไปเลย อ๋อนี่โอ้ก่อไฟแบบย้อนยุค ยาย คนดังนี่แหละยายเลยคนดังแท้ของจริงเลย ยาย